วันนี้นะคะ ฟ้ามีเคล็ดลับความขาวออร่าของฟ้าจะมาบอกเพื่อนๆค่ะ นั่นก็คือ Boom Gluta Shot เพราะนวัตกรรม เอฟ ไอ อาร์ กลูตาไทโอน ได้ผ่านการพิสูจน์แล้วว่าดูดซึมดีกว่าเดิม สองร้อยห้าสิบ เท่านะคะ เขาถึงได้ไปรับรางวัลที่ Seoul International Invention Fair สองพันยี่สิบ ค่ะ วิธีการกินนะคะ ง่ายมากจ้าทุกคน แค่ฉีกซองนะคะ แล้วก็สามารถทานได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปวุ่นวายชงกับน้ำเปล่านะคะ นอกจากจะทานง่ายแล้วนะคะ เขายังมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระจาก superfood อย่างมากิเบอร์รี่ และวิตามิน เอ ซี อี คิว เท็น อีกนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ น่าลองใช่ไหมล่ะ สาวๆคนไหนนะคะ ที่ชอบออกแดดบ่อยๆเหมือนฟ้านะคะ ตัวนี้เขาก็ฟื้นฟูสภาพผิวดีมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ลองไปตำกันดูนะ
이게 무슨 사이인 건지 사실 헷갈려.
무뚝뚝하게 굴.